โอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคจริงเหรอ
ไม่จริงเจนันเกมมิ่งซื้อขาย DM ล้วน ID ดอม ID พร้อมเล่นราคาถูก รับดึงนักเตะปลอดภัย 100%บริการ 24 ชั่วโมง มี ID ROV และรับเติม eFootball Mobile ราคาถูกด้วยนะครับ สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับ ก็ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
<laughs> รอตั้งนานนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว วันนี้เป็นกิจอะไรครับ คุณอธิบายสิ
เป็นกิจบิงโก double หีอ่ะ double day ครับแหม่
double หีคืออะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ผมติดครับเมื่อกี้มัน double day version ครับ
คุณยายผมเติมเท่าไหร่
กิจ สองไหมผมว่าสองไหม
พอเหรอ
เฮ้ยบ้าจริง เฮ้ย
พอไหม
ผมว่าพอแล้วแค่นี้ก็ปลาล่ำปลาเหลือแล้ว
หมายถึงกูอะเงินอะกูอะพอไหมเงินกูอะ
<laughs>
20,000พอ 20,000พอชิวๆเห็นเขาบอกว่าได้กันคุ้มละนาวเลยเหรอ
ครับผม อ่า
คุณโทนี่
จริงๆแต่ผมยังไม่เห็น
กด เท่าไหร่
อ่าที่ผมกดนะครับก็200นะครับ200มันจะได้ดีอันนี้ของผมนะประมาณได้ประมาณสัก25 24ตั๋ว
เล่าหรืออวด
นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง
แล้ว23 TY ปีหลักมีหลุดมายัง
มีแล้วครับตอนนี้ก็มีแค่เฟรดี้23 TY นะครับแค่นั้นเอง
ผมถาม 23 TY ปีหลักไม่ใช่นอมินี
อ๋อยังครับยังครับ
23 TY นอมินีมันเคยหลุดมาแล้วตั้งหลายทีแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่ครับคุณบอล
มันไม่ใช่แค่กิจนี้คุณจะตื่นเต้นอะไร
อ๋อขอโทษครับ
แต่ 23 TY หลักเนี่ย ถูกไหม
ใช่ครับ
มันยังไม่เคยมี
ยังครับ ถูกต้องครับคุณบอล
อยากเห็นหรือเปล่า
เฮ้ย คุณจะเสกให้ผมเหรอ
ไม่ถามว่าอยากเห็นหรือเปล่าพูดว่าอยาก
อยากเห็นครับ
เห็นใช่ไหม
อยากเห็นครับครับ
เดี๋ยวเปิดในตลาดให้ดู ไม่ตลกขอโทษทีแล้วกันนรก
<laughs>
<coughs> อ่ะ200เลยไหมนะ
อ่ะคุณลองออเดิร์ฟก่อนละ
อ่ะ 7ตั๋ว
งั้นเดี๋ยว
เยอะไหม
แป๊บนึงคุณไม่ได้ให้ผมไล่กระทงคาถาเลยเหรอคุณกดเลย
เอา
อะไรของคุณอ่ะ
ก็อ่ะเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันเอา
โอ้โหไม่ทันแล้วคุณไปประเดิมไปประเดิมด้วยเจ็ดผมไม่กล้าไปต่อเลยน้อง
7มันเยอะหรือน้อยมันเยอะหรือน้อย
โอ้โหให้น้องก็พิมพ์เขาเองแล้วกัน
โคตรน้อยเลยเหรอตอนนี้หลายคนอ่ะ panic ตื่นไม่ใช่ panic หลายคนเขาเรียกเซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นกันมากต้องบอกก่อน23
ครับ
TY เนี่ยมันมีมาเยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่ามันเคยมีกิจก่อนหน้านี้ก็แจก23
ครับ
TY บวก8นะครับ
อืมครับ
ตอนนี้สิ่งที่เราจะ over ได้คือ23 TY ปีหลักน้องรักของพี่
อ๋อ
คุณโทนี่งั้นผมลองกดยี่แล้วกัน
อ่าได้ครับได้ครับ
1เฮียพี่
เฮ้ย
หรือว่ามันเฮียแล้ววะ
ไม่รู้ว่าเขาปรับ rate แล้ววะ
แป๊บนึงนะ
ครับผม
ตอนแรกอะ ID เนี้ยพี่เติม 10,000 ได้กี่อันกี่ชิ้นตัว
100ครับ100ตั๋วครับ
ID นี้เติมไปแล้ว 20,000 ต่อก่อนหน้านี้ได้70อัน
ฮะ
ใช่ เนี่ยผมนับให้นะ คือพี่เติม 10,000 ได้100
ใช่ครับ
ID เฮียนี่เติมไปก่อนหน้านี้ 20,000 ได้อยู่70ตอนแรกอะเฮียคิดเอาแล้วกัน
ก็ ผมเติมเสร็จปุ๊บแล้วเซิร์ฟเกิดปรับปรุงเลยครับผมก็งงเหมือนกัน
ใช้คำนี้แล้วกันว่าหน้าม้าจบ
อุ้ย
จบน้องกูลองกด100ดูกด100ก็ได้7ใช้คำว่าหน้าม้าได้เลยครับน้องแค่แหละไอ้เหี้ย
คุณก็พูดเกินไป อะไร <laughs> คุณด่าคนอื่นแหละ
คุย เวอร์เปล่าทีมงานมึงเวอร์เปล่าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คนนี้แม่งเติม 20,000 ได้ไม่ถึง100ตั๋ว คนเติม 10,000 ได้100ตั๋วคุยเถอะครับ เฮ้ออ๋อมีคนบอกอันนั้นมัน ID แข่งไงพี่ ID แข่งมันได้ของดีพี่เปิด ID แข่งเหรอหรือไง
ใช่ใช่ใช่อดีแข่งครับ
อ๋อเปิด ID แข่งมาจะได้ของดีก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ อ่ะผมขอคาถาคุณนะเผื่อจะได้สัก10ตั๋ว
จริง สารกะเตสารกะโตสารกะตุยปุยปุย
กูกดเลยกูรีบกดก่อนเลยเฮียคาถาเฮียก็ไม่รู้เนี่ย12
12ก็ถือว่าดีกว่าเดิมนิดนึงครับคุณบอล
ผมใช้คำว่าเฮียแล้วกัน
<laughs>
หมาเย็ดแม่ และอันนี้ต้องเล่นเต็มเลยมั้ยนะพี่
ผมว่า เต็มก็คือ 25 ใช่ครับอืมเอาทั้งหมดครับ
มันต้องเต็มอยู่แล้ว โอเคอ่ะรับให้หมด โอเค กระโปง200ไหมเหมือนเดิม 8
อืมเฮ้ยทำไมมันเริ่มแบบแปลกๆวะ
คืออันเนี้ยมีสองอย่างคุณโทนี่ถ้าเกิดให้พูดกันตรงๆนะ
ครับ ครับผม
มือกูเหี้ยหรือไม่ก็เลทแม่งปรับอ่ะมีแค่นั้นแหละ
ผมว่าเลทผมว่าไม่เกี่ยวกับมือเอาพูดตรงๆเลยอะ
คือมันเหี้ยเกินจากที่พี่เท่าไหร่200ได้20เหลือ10อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
พ่อมึงไอ้สัตว์
อืม
ไม่ได้ด่าพี่นะ
อ่าเขาตกใจครับขอโทษครับ
สบถ
อ๋อสะบดครับผม แต่ผมได้ยินขอโทษที
จะรับแทนเลยไหมล่ะหรือไง
ไม่ไม่ไม่ครับไม่
นึกว่าอยากรับแทนนะ
<laughs>
มันปรับเลทแล้วมั้งพี่ไม่รู้อ่ะ เนี่ยอ่ะยี่คือง่ายๆคือ ID เนี้ยเจ้าของ ID เติมก่อนหน้าเนี้ยก็ได้เฮียอยู่แล้วเพราะว่าเราดูจากหลักฐานที่เขาเติมมาก่อน
อ่า อ๋อ
20,000 อ่ะถูกปะล่ะ
อือฮึครับ
แต่กดยี่ดูเหมือนแบบก็โอเคโอเคได้มันรีบบวก8 ว่ะพี่
เฮ้ยเฮียโหอันนี้คือแบบ
เฮ้ย102เลยอ่ะ เฮ้ยถ้าเกิด102 บวก8ออกพลังมันเท่าไหร่วะพี่117ใช่ปะ
อืม ของ 117ป่ะเดี๋ยวผมขอดูน่าใช่
ถ้าเกิดบวก8 117เลย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยจิ๋มมึงอย่าเหลี่ยมกูนะเดี๋ยวกูตบถึงบ้านนะไอ้เหี้ยจิ๋ม
โอ้ย
น้องยังบอก200คุ้มอีกเหรอ200กูเหี้ยมา10,000แล้วเนี่ย ไอ้สัตว์อีก10,000กูขอยี่เนี่ยมึงก็ไม่กูกดไม่เป็ด เอาจริงการกดยี่กับกด200มันเร็วเท่ากันแหละเพราะกูกดเร็วน้องเห็นปะแป๊บเดียวเนี่ย แต่น้องๆดูเหมือนชอบ200ว่ะ
น้องเขาชอบนะ
อ่ะกูกดรัวเลย
เขาชอบเยอะๆโอ้โหคุณ
ชอบเยอะดิเฮียพวกเฮียนี่ชอบเยอะอยู่แล้ว เออกู stream แบบให้คนดูกูเยอะๆไม่ชอบชอบให้แบบจบเร็วๆใจรีบออกอะไรเงี้ยมันลก
<laughs>
โอเคไป อันนี้25มันเต็มถูกป่ะพี่
ครับ25เต็มครับ
โอเคแล้วพี่อะเต็มป่ะ
เต็มเต็มครับเต็มเต็ม
อ๋อเต็มนะเต็มนะ
ครับผม
เติมมันล้นเลยนะ เนี่ยแต่ว่าผมอะ ได้เยอะกว่าเจ้าของไอดีที่เขาเติมไป20,000แรกแล้วเพราะเหลือ6,000
อ่า
เหรียญด้วย เฮ้ย600 เหรียญพูดผิด
ครับ
เฮ้ยเอ้ย ทำไมมีคนสองบอก200ดูคุ้มวะอ่ะกูกดให้ 200อ่ะ
คือ เฮ้ย
เฮ้ยมาดริดมาอีกแล้ว
เฮ้ยโอเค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 ครับคุณบอลโอเคโอเค
โอเคได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
น้องๆคงแบบหวังดีกับคุณนะเห็นไหมกดแบบพี่ผม
ไม่แต่ว่าตั๋วมันเฮี้ยนะ200อ่ะ
ไม่อะ อ่าตัวก็เฮียจริง
ตั๋วมันเฮี้ยว่ะ20นะเว้ย หรือไงวะ หรือว่าไม่ต้องหวังตั๋ว
เจ้าหน้าที่ครับ อุรังอุตังหลุดจากกรงช่วยจับใส่กรงด้วยครับ
ผมว่าหวังการ์ดไหมผมว่ามันอยู่ที่การ์ดแหละผมว่าคุณว่าไง
อุลังอุตังเฮี้ยกูคนอะไรนะพี่
หวังการ์ดดีกว่าน้องๆคงแบบว่าเอ้ยพี่เอาการ์ดดีกว่า
ก็จริงเพราะตรงนี้มันห่วยเนาะตรงนี้มันไม่ได้ดีอะไรเนาะ
ห่วยแล้วใช่ใช่ใช่ครับคุณบอล
ก็จริงอ่ะตรงตั๋วนี้มันก็แบบ เฉยๆอ่ะเอาพุ่งตรง อ่ะเนาะ เหลืออีก200อีก2รอบ2รอบอ่ะไปกดไป เฮียเลยไม่หวังตั๋ว หวังหน่อยก็ดีนะไอ้สัส อีกทีนึงไหม
ตามสบายครับคุณบอล
คุณจะให้ ผมวางเมาส์ที่ตรงไหน
ไว้ที่งองูครับ งงงวยงงงีงงง
งองูยอบดักโง่ เมื่อไหร่
ไปครับ
ไปครับ
ครับ
คุณอะไปได้ละ
<laughs> ขอโทษครับ
ไปได้นะ
เฮ้ยแต่ก็ครบอ่ะครบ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 
ไอ้เหี้ยจิ๋มมันปรับเรทว่าพี่คุยกับมันดิ
คือเขาช่วงนี้คือเขาเรียกว่าคุณน่ะเต็มที่แล้วแต่ช่วงนี้ที่เต็มไงคุณบอลตอนนี้คือโอ้โห
อ๋อที่มันเต็มกับผมใช่ไหม
วันนี้คือเต็มเลยแน่นเอียดอือหือ
นั่นเอียดไม่เป็ด
แน่นแน่นแน่นเอียดเลยวันนี้
เย็ดเป็ดเติม40,000ขึ้นมาแค่ที่3 นรก
โอ้โห
โอเคครับน้องเดี๋ยวไปเจอกันในเกมมันจะคุ้มไม่คุ้มปะไปดูในเกมครับผม อ่ะมาครับน้องๆ คุณโทนี่ครับเห็นจอไหม
ครับผมอ่าเห็นครับ
เงินเอ็มคุณนับให้ผมด้วย
โอ้โห
20,000อะใช่ปะ
ไวจัด อ่า
เฮ้ยเมื่อกี้บักนะเมื่อกี้ได้เงินเอ็มเพิ่ม2เท่าจากเหรียญเมื่อกี้
เฮ้ยมันเยอะปะ200,000กว่าเลยเหรอน้องเชื่อไม่ทันเลย 300,000 เลยเหรอ
ของเดิมเท่าไหร่ ของเดิมเท่าไหร่
ไม่ทันเลยว่ะต้องให้น้องๆเอาภาพ replay มี VR ไหมครับคุณบอล
ของเดิม670,000ป่ะหรือเท่าไหร่
ผมว่ามันสี่300,000 500,000ป่ะ500,000หรือ300,000กว่าคุณ
คือของเดิมผม400,000เนาะ
330,000 470,000ใช่ครับอืมผมก่อน
470,000ก็ 330,000อ่ะ
ครับผม อ่าโห
หุย
คนเชี่ยคนลุกว่ะ
เยอะนะ เฮ้ยขนลุกเพราะได้เยอะเหรอ
ดูทีมหน่อยครับลู
ปวดขี้ครับเดี๋ยวผมมาครับ
อ๋อ
เคสไซ
อะไรอ่ะ
ห้องน้ำไหมล่ะ อ่ะ ใบไหนก่อนดี ใบนี้ลั่น4ใบ
อ่า
ขำๆกด 4เพราะผมเป็นคนชอบ4ไง
คิกคิก โหสี่หาย
4หี
โอ้ย
ใครอ่ะ เฮ้ยคุณไม่รู้จักหรอ
อ่าดอมไงเอ็นดอมบิเล่เคยอยู่สเปอร์
เอ็นดอมเอ็นดอมเอ็นดอมใช่ใช่ใช่
ยืมมาจากสเปอร์เออ
อ่ะใบนี้ก็มีสี่
ใบนี้ยังไงก็ผู้แดงไม่มีใครหรอกที่ไม่พูดแดง
ใช่มีแต่ควายนั่นแหละ
ใช่
อย่านะมึง โอเค บราซิล
เฮ้ย
CB
เทียโก้ว่ะ
วินิซิอุส
อืม
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
7เลยเหรอ
เชี่ย
โอ้โหพี่โทนี่
อ่ะโอ้ยเฮ้ย
มึงเกินไปสัตว์เจ้าคาเตโร่มึงเกินไป
เฮ้ยแต่เดี๋ยว แต่115นะคุณบอล
หุ้ย
เฮ้ยแสน M 150,000เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ดี
70,000 50,000 50,000เซตนี้แสนกว่า
150,000 แสนกว่าเลยอะ
เซตนี้แสน M
คุ้มแล้ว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 
เซตนี้แสน
น้องๆบอกคุ้มแล้วครับ
M ปกติ 23 TY 70 บวก 5นี่ผมได้แต่เหี้ยๆนะ
ใช่นี่คุณ top top เลยนะ
บางทีได้ไปถึงหมื่น เนี่ยโอเคโอเคโอเค อันนี้คือ
เฮ้ย
top แล้วแสน M แล้ว
ครับ
3ตัวแสน M แค่นั้นแหละ
อุ้ย
170,000 180,000นรก และผมเหมือนเดิมด้วยชอบเลข4
อือหือ
4เหียว
โอ้ย
พุทธัสสะมานีมามาพุท
กริป
จัดไปครับ4ใบ ไปครับ ไฟมาคุณโทนี่
เฮ้ย
ไม่บักไม่บักปัปเป้
ชิปปะเป้ว่ะ
ปัปเป้
อะ
ปัปเป้ครับย้ายทีมแล้วเมื่อวาน ชิลูปิ
โอโอกาสขึ้นด้วยครับ
โอกาสพลังขึ้น
ครับผม
คูลิบาลี่ ฟิลิปสองตัวบักมาเลย บักคู่
บักบัก
นรก บักบ็อกเมียบ็อกบ็อก
อู้เหรอ
อุ๊ยเมื่อกี้ขอบคุณครับน้องมาเวยหัวคิน1แบงค์แดง ขอบคุณครับน้องรัก1แบงค์แดง
พุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมโอมภะพะเพียง
กูเอาขึ้นให้ใหม่เลย กูเอาขึ้นให้ใหม่เลยครับน้องใบนี้แล้วกันนะ
อ่า
เมื่อกี้ผมเปิดปีอะไรนะพี่ 22U วะ
ใช่ 22 ยูบวก 5 22 ยูครับตอนแรกอันก่อนหน้านั้น
หรือ 23 22U นะ โหเฟลิกตำนานเชลซี
ออกตำนานแล้วตำนานแล้ว
ตำนานครับ ใบไหนดีวะพี่ หมดแล้วอ่ะใบดีๆอ่ะเอาจริง
คุณรู้สภาพอ่ะ เอ้ยคุณฮีโร่ไงฮีโร่ฮีโร่คุณจะแบบนั่นไหมทีละใบไหมผมว่าน่ารักทีละใบนะเพราะว่าคนเขาลุ้นกัน
ฮีโร่นี่หรอ ไม่ต้องทีละใบหรอกไปเลยไปเลย
อ่าคุณเอาใจน้องๆคุณนะ
ไปเลย เอาใจดิเดี๋ยวแม่งด่ากู ขนาดกูว่ากูเปิดนี้กูว่าเร็วแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งบอกช้าไอ้สัตว์
<laughs> ทันใจ
ไม่ส่วนใหญ่น้องๆผมอันนี้ผมพูดจริงส่วนใหญ่น้องๆผมที่ดู stream ผมอะ
ครับ
ไม่ได้ประชดนะ
อ่า
บ้านรวย
อ่า
ทำธุรกิจหมื่นล้านคุณคงไม่เข้าใจหรอก
อ๋อโอเคโอเค
เวลาเขามีเอ้ยโอซิมเห็น
โอซิมเห็น
แค่นั้นแหละ70,000ใครบอก bug กูเตะหน้า ไม่มี bug
อุ๊ย ไม่มีบั๊กครับ
ไม่บั๊กครับไม่บั๊ก
มีคิงเฮ้ยปีเตอร์เขาคุณ
เฮ้ยแล้วตกใจอะไรมันแค่
เฮ้ย
1,000 M คุณตกใจอะไร
ตะกี้กูตกใจพูดเรื่อง
ผมอยากได้ไงเปิดหมู่ไง
เอาไหม
การเมืองแล้วสตรีมหมุนนึกว่าหายจะได้มีนองบอง3 จะติดตามตลอดไป
คุณบอล ผมไม่อยากได้คิวแรกดิ ผมดักแป๊บ
ขอบคุณครับน้อง
RIP บอล
เอาไหมคุณเอาไหมปีเตอร์เขาอะ
อยากได้ครับ
เอาก็ตั้งมา
ได้ครับเดี๋ยวคุณเปิดไปก่อนนะเดี๋ยวผมหา
มีคนบอกโอลิมสะเฮียโอซิมเฮน กูจะหลุด ต่อไปใบไหนบวก8เลยเหรอ
วาโทโนอะมะมะวาวาให้พุทธังคงหนังธัมมังคงเนื้อ
คุณมีบวกเงินก่อนสิเงินหรือยัง
อะไรนะพี่
สังฆังคงกระดูกบอลชิ้นเอ๋อ
บวกห้าคุณหมดหรือยังครับคุณบอล
บวก5หมดแล้วครับ
นั่นคือ showtime คุณละบวกแปดคุณละ
อ่ะ ต่อไปคือบวก8เนาะ
ครับ
2ใบ 2ใบ 4 6 8 10
โห
10ใบ
10ใบ
เยอะหรือน้อย
เยอะสิครับคุณบอลแล้วมันการ์ดเป้งๆทั้งนั้นเลยคุณบอลเอ้ย
คุณไล่จากใบไหนตอนคุณเปิดอะ
ผมไล่จากใบ
แต่ว่าผมขอไล่จากคุณไปก่อนเลยได้ไหม
LN อ่า <laughs> คุณอย่า
เอาหยอกหยอกครับหยอก
คุณก็หยอกแรงเกิน
คุณเน้นเสียงนะเดี๋ยวนี้ <laughs> อย่างได้
<laughs> ผมนอนอิ่มครับ
ใบนี้แล้วนะ
ได้ครับ
คุณมีคาถาหรือมีอะไรให้ผมไหมล่ะ
คุณอยากได้คาถาอะไรคุณบอกมาผมหน่อย
ได้หมดครับ
ฮริยาเทสายอรา
เออ
10 ใบไม่ถึง 300,000
สาริการาปรา
เออ
ล้านหรอกสภาพนี้อะ
ปราสาปราฮาริยาโดอวดอกแปดลงมา
เออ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 
กูขอได้ไหมปีเตอร์เขาเพื่อนรัก
เออเออเอ อ
เปิดครับคุณบอล
ขอบคุณครับคุณโทนี่ เฮ้ย ไฟมา FA
เฮ้ย
เยอรมัน PM บัลลักบวก8โอเคครับคุณโทนี่ขอบคุณมาก
บอลลัก อ่ะ
มีคนบอกกูขอได้ไหมปีเตอร์เขาเพื่อนรักได้ครับเพื่อนของครับสับแบงค์แดง พี่โอนี่
ครับ
มันมีคนมาเอาแล้วอ่ะพี่
ไม่เป็นไรครับ
เอาไปพี่โอนี่บอกเขารอได้
เดี๋ยวผมรอได้รอได้ไอ้คนนั้นก่อนเลย
เขารอได้ อ่ะ
ไอ้
แต่ว่ามึงดักได้ไหมก่อนมึงดักได้ไหมก่อนไอ้เหี้ยปีเตอร์เขาอ่ะ
ก็เซ่ใครวะ
อ่ะคุณโทนี่
คุณเลยคุณเลยคุณเลย
คุณบัลลักเนาะ มึงดูเอาแล้วกันบัลลักเนาะเหี้ยกูกำลังดีใจ
โอ้โห อ่ะตอนนี้ต้องของคุณแล้วคุณบอล
เฮ้ย ซามูซู
ฮะ
อาซามูซู
อะไรนะ
อาซามูซู
ขออีกรอบครับ
อาซามูซู
ฮะ
อาซามูซู
อะไรนะครับ
ให้กูเปิดแล้วบอกดิสัตว์
อ๋อเปิดเลยครับถ้างั้น
เออ แค่นั้นแหละ ปีแล้วพี่โอ้
ปีโ
ปีโป้เฮีย
อ้โห คุณหนักนะ
แล้วพี่เปิดใบไหนต่อไปครับ
โอ้โห
10 ใบไม่ถึง 300,000 ล้านหรอกอกระต๊อก
คือผมไม่มีใบ ลุ้นมาดริดเลยผมก็เลย
เออ 10 ใบไม่ถึง300,000 ล้านหร่อยนรกกูรู้อยู่เวน อ่ะใบไหน
แล้วแต่คุณเอาใบนี้ก็ได้ใบนี้ก็ได้เออใบนี้ก็กำลังดีการันตีบวกแปด
ใบนี้เหรอ พี่คุยกับจิ๋มให้ผมยังเนี่ย
อ่าคือจริงๆต้องบอกเลยว่าวันนี้คือแบบทุกที่เต็มนะแต่ผมจะขอที่ให้คุณก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับคุณโทนี่
ขอสักครู่ครู่นะครับ
โอเค
สวัสดีครับจิ๋ม
เฮ้ยพี่ลืมปิดไมค์ป่ะ
นอนยัง เดี๋ยวพี่ขอสักที่ให้ น้องบอลให้พี่หน่อย
โอเคเฮ้ยเฮียพี่โทนี่ลืมปิดไมค์ว่ะ
เคลียร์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 ได้โอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวเปิดได้หน่อยนะ
ผมเปิดเลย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 เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เคลียร์นี่ใช่ไหมเฮ้ยเรียบร้อยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย
ได้
เคลียร์
ขอบคุณครับเวลอน
เฮ้ยโอ้โห
โอเคโอเคอยู่โอเคอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่
โอเคจริงเหรอ
ไม่จริง เหี้ย ทำไมวะ
เขาบอกว่าล้างสวย การนี้
มีคนบอก23 TY พี่ยังไม่เปิดอ่ะเดี๋ยวไปเปิดก่อนแล้วกัน
อ่า
ไปแล้วขัดกันทุกคลาบโหพี่มี 4 ใบว่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
ทีละใบไหม
สวัสดีครับพี่ชายผม
หวัดดีครับหน้าหีเวไม่เฮียมาเลยนะ
สวัสดีครับคุณเว
สวัสดีครับ
ขอให้เปิดกี่บาทกี่แสนก็ขอให้ชิบหายเสมอไปนะครับ
อยู่ข้างนอกชัวร์
ไอ้เฮียนี่แช่งกูยับเนาะอ่ะคุณโทนี่ผมทีละใบไปก่อน
อันนี้คือยังไงก็
ปะเป้
เมสซี่เมสซี่
ปะเป้ปะเป้ปะเป้ ฝรั่งเศสมาโอ้
โอ้โอเคโอเค
พี่โทนี่
ครับผม
เพื่อนผมเปิดกลิ่นหรือเปิดเกลือ
โอ้ <laughs>
อ่ะไปอีกใบหนึ่งไปอีกใบหนึ่ง
เปิดกิจครับคุณเวโอ้โหแล้วเขาไปรัวๆ
ไป
ไม่แ
เลยคุณเว
หนึ่งไปรัวเลยไปรัวเลยครับ
โอ้โห
ต่ผมยังไม่เห็นนะว่าเขาเป็นยังไงอ่ะ
อังกฤษ โอ้โหเบลลิงแฮมไอ้เหี้ย
จุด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 อืม
นรก หมาเย็ดแม่
อันนี้คือมันกิจส่งท้ายทีวายหรอ
ใช่ครับคุณ ไปครับอีกใบหนึ่ง
รัวรัว
ใครอะ โมดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูตีศอก
เฮ้ย
อ่ะสุดท้ายนะท้ายสุดเบนเซม่า
ไปอันนี้ใบพวกนี้มันลุ้นยากขายยากด้วย
อ่าหายากหายาก
ขายยากด้วยใครก็รู้ แต่เบนซิม่ามาก่อนโมดิ
เฮ้ยคุณเรามันเอ้ยผมเห็นกิจกรรมมันมีการ์ดทีวายลุ้น+8ด้วยอะครับ
ตามสูตร ใช่มีคนได้ TY เยอะแยะเลย TY แต่ได้ปีรอง
เฮ้ย
ได้ปีรองกันเยอะเลย
เป็นเล่น บวกแปดเหรอ
ช่องของเส้นสนาม 20,000 บาทก็ได้10 ใบนะพี่โอเคครับก็ผมก็บอกไม่ได้เยอะหรอกที่ได้10 ใบอ่ะผมว่า มันก็ปกติแล้วใช่ป่ะเพราะว่า ได้ปกติก็8 ใบแล้วอ่ะได้แต่ข้างในอีก2
ตอนโทนี่เปิดกิจเขาบอกว่าผมได้เอ็มล้วน500,000ไอ้บอลไม่ได้เท่าผมหรอกมันเกลือ
ตอนโทนี่เปิดกิจเขาบอกว่าผมได้เอ็มล้วน500,000คุณได้500,000แล้วคุณโทนี่
ไม่ถึงใครบอก500,000ผมไม่ถึง
คุณได้อะไร490,000
สอง <laughs> คุณนี่นะ200,000
อ่ะอีกใบหนึ่งนั่นบวก8อ่ะ
ใบนี้ต้องคุณว่ะผมว่าใบนี้ต้องคุณแล้วแหละอืม
ต้องผมแล้วล่ะต้องผมแล้วอ่ะผมเปิดแล้วล่ะผมเปิดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ให้มันรีบๆจบไป
เฮ้ย
ไฟ แม็กควายไปเฮ้ย อาซาพี่
ฮาซาเหรอ
แสนล้านไอสัตว์
โห
โอ้40,000
เฮ้ยแสนล้านเลยเหรอ
รวมจากไหนวะแสนล้านอ่ะเพื่อน
อาซาปีอื่นเปล่า
น่าจะแบบปีอื่น
อ่า
ใบต่อไปคุณเล่นใบไหนครับคุณโทนี่
ผมขอ TY แล้วกันหรือว่าคุณว่าไงผมว่า TY เออ
97 เหรอ
TY 97แล้วกัน
ผมจัดให้คุณได้นะ
ขอบคุณครับคุณบอล
แต่ผมขอจัดหน้าคุณดองได้ปะ
เติมเกมพันนี้เหมือนเอาเงินไปโยนลงน้ำ
เฮ้ยคุณทำอะไร
เติมเกมพันนี้เหมือนเอาเงินเยลงน้ำไม่หรอกครับน้อง
พี่บอลครับตะกี้เสียงพี่โทนี้เฮ้ยมันปลอมมากเลยครับพี่เอ้ยน้องแรงเกิน
อุ้ย เขาตอแหลอุ้ย
พี่ชายพี่นะ
โอ้ย
อ่ะคุณเวย์คุณจะให้ผมวางเมาส์ไว้ที่ตรงไหนผมขอคุณครั้งหนึ่ง
คุณวางเมาส์ไว้ที่คำว่าเปิดแล้วคุณบอลแต่คุณจะกดเปิดหรือไม่อันนั้นมันเรื่องของคุณ
ครับผม อ่ะกดแล้วอ่ะกูกดแล้วกูกดแล้ว แค่ละ บวก 3ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
กูเห็นละ
เฮ้ย
บวก 4
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวคุณวันนี้คุณขำอะไรอ่ะ
คุณดูสะใจกับเพื่อนผมนะคุณโทนี่
เฮ้ย ผมจักกะจี้เอวตัวเองครับขอโทษที
คือการมันเหี้ยขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
เอาเขาเขียนอยู่ว่าลุ้นบวก8 TY มันเหี้ยตรงไหนคุณ
ปรับเลทแล้วมั้งป่านเนี้ย
ไม่ คุณเลย
ไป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 
ครับครับครับ
ให้มันจบจบ เฮ้ยปีแล้ววะโอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีทรงนะมีทรง
โอ้โห
อ่ะ เอา TY ก่อนแล้วกันใบนี้มันดูดีกว่า
ผมว่าเอามาดริดดีกว่า
อ่ามาริดอ่ะคุณเบลบอกมาริดเลย
อ่ะมาดริดก็ได้อ่ะมาดริดมาดริด
ว่ามาดริดก่อนดีกว่าเออมาดริดมันการ์ดเก่าไงแต่แค่มัน stat เยอะเฉย
102
เออ stat เยอะมากเลยนะ
แล้วแม่งบวก6บวก8ด้วยนี้บวก5กูจะหลุด พี่คิดจิ๋มมันยังไงเนี่ย
คือผมบอกแล้ววันนี้คือเขาเต็มที่แล้วแต่ที่เต็มไง
อ๋อที่มันเต็มเขาทำให้หลายคนไปแล้วนี่หรอ
ที่มันเต็ม ตายแล้วมันหลายคนแล้วคุณมันไม่ได้แล้วไง
โอ้นายยีจิม
ได้
เย็ดกระเบื้อง
ได้จริง
กูจะหลุด จัดไปครับ แค่แหละบวก6ถึงบวก8น้องจับตาดูกันนะพวกมึงอ่ะมาแล้วครับใบ
เฮ้ยโอเคโอเค
อังกฤษ RW อังกฤษ
เฮ้ย
สเตอร์ลิง
ใครวะ
ตี
ใครอ่ะลิงเหรอโจโคบวก7 เว้ย
โอ้
กระจอก
เฉย
ทำไมวะ
เชี่ยคุ้มจัดเลยว่ะไอดีเนี่ย
ทำไมมันเป็นบวก8ไม่ได้วะ
หรือว่ายังไงคุณบอล
ไม่อะไรไม่อะไรไม่อะไร
หรือว่ามันต้องถึงไอดีคุณวะคุณบอล
ไม่อะไรไม่อะไรมันต้องถึงอยู่แล้วเพราะวันนี้กูต้องทำทีมแข่ง
ผมว่าไอดีคุณดีกว่า
มันต้องถึงอยู่แล้ววันนี้ต้องทำทีมแข่ง
อ่า
<laughs>
ต่อเนื่องวันนี้กูบอกเลยจุกจุกครับคุณ
เอาเป็นว่าคุณบอลถ้าคุณไปผมไปผมแค่นี้
มันต้องถึงไอดีกูอยู่แล้วแหละ แต่นี่กูบอกแล้ว
ถ้า
คำว่าชิ้นไป
ผมพูด
มันไม่ทำวันนี้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นพรุ่งนี้ไม่ได้แข่งไรสัตว์
เอาจริงผมพูดตรงๆเลยถ้า ไอดีคุณไปผมไป
อ่ะก็นั่นแหละเดี๋ยวกูเติมอยู่แล้วไงมันต้องทำทีมแข่งไง
เดี๋ยวผมไป2,000ก่อนแล้วคุณก็ช่วย
โอเค จัดไปครับคำว่าชิ้น
เฮ้ย
108บวกผลบวก8 ไฟไหม BTB เหมือนเดิม
เจ็ดแม่เกินไป
สเปน ใครวะ
ครับ
คาบาฮาวก็โอเคนะ
RB ใครอ่ะ โอ้
โอ้
โอเคจริงเหรอ
ไม่ไม่ไม่โอเคครับไม่โอเค
เหี้ยขนาด102
นี่คือ stat เยอะสุดอะนะ102นี่คือแบบว่าที่จะชูเขานะ แต่ก็อุ้มไม่ไหวอะคุณเว
TY TY
โอ้โหตะโกนเลยทีวายทีวายทีวาย
TY เควินเดบอยคุณบอลผมว่าคุณได้ เควินเดบอยบวก 5
กูบอกเลยบวก8 มาก่อนตอนเนี้ยบวก8มาก่อน
TY
ไอ้เหี้ยแต่ก็เดอะบอยบวก 5ก็แพงนะ
ผมว่าเควินเดบอย TY บวก5 6 แสนล้านแต่ขายไม่ออกเอามาก่อน
เออ
ถ้าทีมงาน
เอามูลค่าไว้
จะหลุด
FIFA ดูอยู่นะ
ก่อน
กูขอนัดมวยหลังประตูน้ำหน่อยเถอะเติมเป็นหมื่นเงินแสนไม่โผล่นรก
มีคนขอท้ามวยทีมงาน FIFA จะหลุดใจเย็นเพื่อน TY หรือไตวายไอสัตว์ อ่ะไปไตวายไตวาย
เฮ้ยคุณเปิดมา
เฮ้ย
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 เฮีย TY ด้วยนะ
เชื่อเลยถ้า TY นะถือว่าส่งมาแล้วคุณบอลคุณเวส่งมาแล้วทีวายนำร่องนำร่องก่อน
จริงจริง เอองั้นเราต้องเรียกแล้ว TY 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 T
อ่า
ทำไมวะ
ไม่เขา ไม่เป็นไรคุณบอลไม่เป็นไรไม่เป็นไรใบแรกมันออเดอร์มา
ทำไมวะ
ไม่ผมว่ามันต้องถึงเขาอาจจะแจกไอดีคุณก็ได้เขาล็อกยูทอยู่หรือเปล่า
ของจริง
เขาล็อกอยู่แล้วครับเพราะคุณโทนี่ได้ตั๋วโคตรเยอะเลยดีแข่งอ่ะ
<laughs>
น้องๆต้องฟังว่าของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบท้ายครับคุณบอลคุณเว
TYTYTY +3 +3 +3
TY บวก3เฮียมันบวก5ขั้นต่ำน้อง
โอ้จะต่ำกว่านี้อีกแล้วเหรอ
เออเนาะ อ่ะไปใบสุดท้ายน้องจบแค่แหละ
เบนเซม่าเบนเซม่าเบนเซม่า
BTD โอ้
โอ้
เฮีย เขาให้นักเตะโคเรียนมาเลยนะ ไอ้คุณรีบออกนะ
กลายเป็นซินวาแพงสุดเลยวะ และคันเซโร่อีก2ตัว
เฮีย
ก็แสนล้านจากใบนั้นแหละพี่โทนี่คือจบเลย
เอาใบนั้นนะไอใบนอมินีนะ
จบเลย
โอเคจบจริงด้วยจบจริง
เชีย ออโต้ดิ แต่น้องคนนี้เขาบอกว่าเขาคุ้มมาเยอะแล้วไง เชื่อคุณบอลมันจะเจ๊งบ้างสักก็คงไม่เป็นไรไง
จริง
คุณใช้ได้เหรอใช้ได้เหรอ
โอเคครับน้อง
ครับ